เป็นนักขายมือใหม่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี จับต้นชนปลายไม่ถูก ต้องไม่พลาดตอนนี้
ต้องไม่พลาดตอนนี้
สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีครับ
สวัสดีครับเทรนเนอร์บอลลี่นะครับ
กลับมาพบกับรายการพูดจาภาษานักขายนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันครับโค้ชบอลลี่
อ่าวันนี้นะครับก็เรามาคุยกันในเรื่องหนึ่งที่มีนักขายหลายๆคนก็สอบถามเข้ามาแล้วก็ปรึกษากับพวกเรากันค่อนข้างจะประเด็นนี้เยอะมากเลยอาจารย์บี
ใช่ว่าว่าเวลาที่แบบว่าเป็นนักขายมือใหม่หรือมือกลางก็แล้วแต่เนี่ย เอ๊ะทำงานขายไปทำไมขายก็ขายไม่ถึง ขายแล้วเจอคำปฏิเสธเยอะจนเริ่มท้อใจและเริ่มสงสัยกับตัวเองแล้วว่า
อืม
เอ๊ะเราเนี่ยจะเหมาะกับการเป็นนักขายหรือเปล่า
อ่าว่ามาถูกทางกันไหม
นะครับ เออนะครับ วันนี้เราก็รีสรุปประสบการณ์ของเราสองคนนะครับ ออกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นโรดแมพหกขั้นตอนนะครับ
<laughs> อ่า
ที่จะเปลี่ยนจากนักขายมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพ หรือว่า professional ได้อย่างไรบ้างนะครับ ผ่านรูปแบบอะไรดีครับโค้ชบอลลี่
ครับผมก็จะเป็นในรูปแบบของ ดับเบิลยู เอช question
อ่า
อ่า ดับเบิลยู เอช question มีอะไรบ้างวันนี้ที่เราจะมาคุยกัน
นะครับ ครับ อ่า
อ่าทั้งหมดก็จะมีอยู่ หก ขั้นตอนนะครับที่จะเป็น
ครับ
road map ที่จะช่วยให้เราอ่ารู้แล้วก็ประเมินได้ครับว่าตอนนี้เรากำลังเป็นนักขายที่มาถูกทางไหมเรามีการผิดพลาดข้อไหนอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตกหล่นตรงไหนอ่อนข้อไหนนะครับใน
อ่า
ดับเบิลยู เอช question ตัวนี้นะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
อ่า
เริ่มจากตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ why นะครับนะก็คือตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมคุณถึงมาทำงานขายหรืออาชีพนักขายนะครับทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญครับโค้ชบอลลี่
อ่า ครับผม อือหือ เพราะว่าเรื่องของการที่เราจะมาเป็นเป็นนักขายอยู่ในปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าเรื่องหนึ่งคือทุกคนน่าจะมีเป้าหมายมีเป้าหมายอยู่เพราะงั้นสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนลองเช็คกันก็คือตัว
ครับ ใช่
why เนี่ยครับว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในอาชีพนี้ทำไมปัจจุบันเราถึงเลือกที่จะเข้ามาสู่เส้นทางนี้นะครับ
ใช่ เพราะว่าอาชีพนักขายเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่คนเข้ามาก็เพราะว่ารายได้มันดีอยากได้คอมมิชชั่นอยากได้ incentive
อ่า อยากได้คอมมิชชั่นอยากจะเจออะไรที่มันท้าทายไม่เจอคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้อือหือ
เออ อ่า ครับแต่ว่าพอเราทำไปสักสักพักหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าผลตอบแทนที่มันสูงหรือผลตอบแทนที่ดีมันก็แลกมากับปัญหาอุปสรรคมากมายปัญหาจากงาน
อืมครับ
ปัญหาจากลูกค้า ปัญหาจากซัพพลายเออร์ ปัญหาจากการต้องมา manage อะไรต่างๆนะครับทำให้เราเจอเรื่องท้อใจผิดหวังนะครับทำอย่างไรที่เราจะสามารถก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะครับ
อืม อ่าฮะ อ่า
อันนั้นก็คือ why ข้อที่หนึ่งเนี่ย
why ตัวแรกครับ
นักขายต้องต้องทบทวน why เสมอก็คือว่าแรงบันดาลใจในการทำงานนักขาย
อือหือ
มือกลางและมือเก่าแล้วครับโค้ชบอลลี่ทำไม
อืม
มือเก่าก็ต้องทบทบทวนแรงบันดาลใจเพราะอะไรครับ
มือเก่านี่ก็ต้องทบทวนนะเพราะว่าบางครั้งผมก็ว่าหลายๆคนน่าน่าจะเป็นนะครับบางทีอยู่ในวงการมานาน
อืม
อยู่ในอาชีพมานานอยู่ในองค์กรมานาน
ครับ
สิ่งที่บางครั้งก็จะเจอคือเราไม่รู้จะไปต่อหรือจะทำอะไรให้มันมากกว่านี้ยังไงบ้างครับสิ่งหนึ่งที่ผมว่าน่าน่าจะต้องเอามาคุยกันคือแล้วทำไมวันนี้เราเรายังอยู่ตรงนี้แล้วต่อไปเราจะไปถึงจุดไหน
อ่
อืมเรื่องของเป้าหมายผมว่ามันสำคัญนะ
ใช่ ใช่เพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นปัญหาที่เราสองคนเวลาไป training แล้วก็เจอบ่อยๆ คือ บอกว่าอาจารย์ทำยังไงดีเนี่ย นักขายมือเก๋าเนี่ย รู้ทุกอย่าง product ก็แม่น skill ก็เทพ
อ่า
แต่ทำไมไม่อยากทำยอดไม่ได้ไม่อยากขาย
อ่าไม่ยอมทำยอดเพิ่มกว่านี้ไม่ยอมขยับยอดตัวเองขึ้นไปอีกอ่า
อ่า นะครับ อ่าอยากจะรักษาสภาพอะไรประมาณนี้นะเออทำยังไง
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับ
อือหือ
สรุปก็คือ why คือแรงบันดาลใจมือใหม่หรือมือเก่าก็ต้องสำคัญเช่นกันนะครับ
อือหือ อ่าต้องคอยเช็คตัวเองนะครับตรงนี้
W ตัวที่สองนะครับก็คือ where นะครับก็คือ
อ่า where
where ก็คือที่ไหนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
คิดยังไงครับข้อนี้
อ่าที่ไหนก็คือพอเราเข้าสู่งานขายแล้วครับ where ก็คือการที่เราจะจัดสรรในเรื่องของเป้าหมายของเรา
ครับ
นะครับว่าเป้าหมายเราเนี่ยที่เราได้รับมาเนี่ยก้อนใหญ่ๆมาก้อนหนึ่งเนี่ยเราควรจะแบ่งยังไงซอยยังไงให้มันกระจายไปอยู่ที่พื้นที่ไหนที่จะเป็นพื้นที่การขาย
อ่า
เด่นๆของเรา
อย่างผมเนี่ยผมเคยเป็นเซลล์ดูแลผลิตภัณฑ์ยามาก่อนก็ต้องรู้ว่าเราควรจะไปหาที่โรงพยาบาลไหนนั่นเป็นเรื่องของ
อือหือ
routing ก่อนนะว่าเป็นถนนไหนนะครับว่าบางคนก็เป็นเซลล์วิ่งเส้นสีลม
อ่า อือหือ
เส้นสาทรเส้นสุขุมวิทแต่ละคนก็จะรับเขตพื้นที่ที่แตกต่างกันนะครับแต่ละเส้นถนนเนี่ยก็จะมีบริษัทหรือจะมี
อ่า
Account ที่ที่แตกต่างกัน
อือหือ
ฉะนั้นเนี่ยต้องแยกออกว่าเเราควรจะไป location ไหน ถ้าเป็นในกรณีต่างจังหวัดเป็นไงครับโค้ชบอลลี่
อ่า ถ้าต่างจังหวัดก็ต้องดูเรื่องของการวางแผนการเดินทางอะครับการเดินทางสำคัญมากเลยนะ
ใช่ใช่
ว่าเวลาที่เราจะวางแผนแล้วทำให้เราได้ไปเจอกับลูกค้าที่จะช่วยในการตัดสินใจซื้อไหมเออเพราะบางครั้งต่างจังหวัดมันไกลอาจารย์บี
ครับ ใช่ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยข้อที่สองคือเรื่อง
เออ
where เรื่องเรื่องการวาง routing สำคัญมากๆ โดยเฉพาะต่างจังหวัดอย่างที่โค้ชบอลลี่บอกก็คือว่าถ้าเราวางแผนไม่ดีเนี่ยตีรถเปล่า
อือหือ ติดรถเปล่าใช่
แล้วเราก็ไปได้เจอแต่ลูกค้าที่อาจจะยังไม่ potential เราจะกลายเป็นเซลล์ที่ทำงานหนัก
ใช่
แต่ว่าได้ผลลัพธ์น้อย
ใช่
ข้อที่สามนะครับก็จะเป็น W ตัวที่สามก็คือ who นะครับก็คือว่าเราจะต้องเรียนรู้ถึงว่าใครคือ
อือหือ
potential customer เรื่องนี้สำคัญมากสำคัญยังไงครับโค้ชบอลลี่
อ่า อ่าครับผม where นี่คือพื้นที่ที่เราจะต้องไปในแต่ละพื้นที่ครับก็จะมี who อยู่คำถามก็คือในเขตเนี้ยกลุ่มไหนที่เป็นอ่าเป็น potential customer เป็นลูกค้าที่มีศักยภาพมากๆในใน
ครับ
area นี้
อย่างตอนนั้นผมดูแลเขตพื้นที่โรงพยาบาลศิริราชใช่ไหมครับในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็จะมีอาจารย์หมอหลายท่านเราก็ต้องแยกได้ว่าอาจารย์หมอท่านไหนเนี่ยมีโอกาสจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
อือหือ
นะครับหรือว่าถ้าคุณเป็นบางคนถ้าคุณแบบวิ่งตามพวกร้านค้าก็ต้องรู้ว่าเจ้าของร้านท่านไหนที่แบบมี
อ่า
potential มีมีมีศักยภาพในการตัดสินใจซึ่งศักยภาพนี้อาจจะเป็นแบบว่าเอ่อเอ่อซื้อใน
อ่ามีศักยภาพนะอ่า
volume เยอะ หรือบางเจ้าการซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยอาจจะไม่มากแต่สามารถซื้อได้ทีๆบ่อยๆ
ซื้อได้ทีที
ก็ถือว่านั่นเหมือนกัน หรือบางครั้ง potential เนี่ยรวมถึง authority ด้วย บางคนอาจจะบอกว่าซื้อไม่เยอะหรอกแต่มีมี
อืม
authority ในการกำหนดนโยบายบางอย่าง ก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีโอกาสได้ได้ผ่านกระบวนการจัดซื้อได้
อือหือ
นั่นก็ถือว่ามีเป็น potential customer เหมือนกัน
อ่ามี potential มีศักยภาพในการซื้อนะครับ
อ่า สรุปบางคนเป็น super user คือซื้อแล้วก็ใช้ใน volume ที่เยอะ
อือหือ ครับ
บางคนก็ซื้อซื้อต่อครั้งน้อยแต่ซื้อหลาย ๆ รอบ หรือบางคนก็อาจจะไม่มีผลต่อการซื้อเลย ไม่ได้เป็น user แต่มี authority ในการอนุมัติอะไรบางอย่าง ก็ถือว่าเป็น potential customer
ครับ
นะครับ
ซึ่งซึ่งในเรื่อง Who จริงๆมันมีหลายเครื่องมือมากๆเลยที่เราสามารถเอาเข้ามาช่วยได้ครับคือมี Who แล้วก็ต้องมี Who ที่ใช่ด้วยเช่นง่ายๆเลยคือเรื่องของรูปแบบของลูกค้าแต่ละแต่ละกลุ่มอะครับคำถามก็คือคุณรู้แล้วว่าคนนี้เป็น Who แต่คุณรู้ไหมว่า Who คนนี้เป็นประเภทไหนบางคนก็ไม่เหมือนกันอะบางคนแบบไปถึงขอแค่ไปเจอหน้าบ่อยๆก็ช่วยซื้อ
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่บางคนบอกเอ้ยไม่ได้เจอหน้าทั้งทีจะต้องมีเรื่องของอ่ารายละเอียดสินค้าเยอะๆ
อ่า detail ข้อมูลใช่ใช่
เอาข้อมูลมาเยอะๆเพื่อเพื่อจะปิดการขายหรือบางคนบอกไม่เป็นไรคุณเอาผลลัพธ์มาว่าผมซื้อคุณแล้วผมได้อะไร
อ่า
ซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องของประเภทของลูกค้า
ใช่บางคนอาจจะเคยเรียนรู้ผ่านโปรแกรม
ที่เราต้องเรียนรู้
profiling อย่างเช่น ดี ไอ เอส ซี
อ่า
สัตว์สีทิศอะไรเงี้ยครับแต่ของบริษัทเราเนี่ยจะใช้ตัวที่ชื่อว่าพิชิตใจในสามนาทีซึ่งเป็น
ครับ อ่าของ Beyond Training นะครับ
ใช่ที่เป็นธาตุทั้งสี่ เพราะว่ามันเข้าใจง่าย นอกจากเรื่องของ type ต่างๆแล้วเนี่ยยังมีอันนึงที่มาแรงมากในยุคนี้
อ่า
นะครับ ก็คือเรื่องของ typology type
Typology อ่า
เป็นยังไงครับ typology type ครับ Coach Bobby
Typology เนี่ย Typology คือเป็นเรื่องของพฤติกรรมในการซื้อลูกค้าแต่ละคนนะครับก็จะมีนิสัยในการตัดสินใจซื้อเนี่ยพฤติกรรมในการตัดสินใจซื้อแตกต่างกัน
อืม
เออบางคนชอบแบบของใหม่ๆตลอดเวลาหรือแบบชอบของที่แบบหรูหราดูดีแบรนด์ดียี่ห้อดีอะไรอย่างนี้มันได้มาแล้วมันแบบมันดูดีมันช่วยยก image ของร้านได้อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
อีกประเภทหนึ่งบางทีก็กลายเป็นตรงข้ามกันคือ concern เรื่องของราคาไม่เป็นไรดีไม่ดีไม่รู้แต่โดยนิสัยการซื้อคือเอาขอราคาโอเคโอเคไว้ก่อน
cost effectiveness cost effectiveness หรือว่า cost concern คือคือประหยัดไว้ก่อนต้องคุ้มราคาอะไรเงี้ยยอมเชยหน่อยนึงแต่ว่าได้ราคาที่มันคุ้มค่ากว่าเอาค่อยซื้อ
ประหยัดไว้ก่อน อะไรประมาณนั้น ใช่ใช่ครับราคามันจะเป็นที่ตั้งมาก่อนเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรม
นะครับ อ่านะครับ หรือลูกค้าบางคนก็เป็นเพศแบบไม่ชอบเปลี่ยนแปลงราคาก็ไม่เกี่ยง
รู้สึกว่า
อืม
มันมีมีความกังวลที่จะเปลี่ยน
ครับ ซึ่งเวลาที่คุณเป็นนักขายครับคุณก็ต้องประเมินออกว่าลูกค้าที่อยู่ข้างหน้าคุณที่เราเลือกแล้วว่าเป็น potential customer เนี่ยเขามี typology อะไร
อ่าใช่ใช่
คร่าวๆแล้วเดี๋ยวในวิดีโอตอนต่อๆไปเราจะมานั่งอธิบายว่ามันมีกี่ typology บ้างนะครับ
เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันตรงนี้
W ตัวที่สี่นะครับก็คือ what นะครับก็คือว่าเวลาเราไปดูเขตพื้นที่แล้วเราไปเจอ
อ่า
potential customer ของเราแล้วคำถามสำคัญคือเราคุยอะไรกับเขา
อ่า อ่าจะไปขายอะไรอ่า
นะครับ เออจะไปขายอะไรจะไปคุยอะไร
จะไปนำเสนออะไร
ยิ่งถ้าบอกว่าทุกครั้งที่เราไปเจอลูกค้าเนี่ยคิดเงินคิดถึงเงินบริษัทเหมือนเงินของเราครับมันทำให้การเตรียมตัวของเราเนี่ยคมขึ้นไปอีกระดับหนึ่งการคุยการจะเอาให้ได้การ
อืม ครับ
prepare ตัวเองการเตรียมอะไรแต่ละอย่างนะครับมันจะมันจะคมอันต่อไปครับก็คือ
อ่าฮะ
W ตัวที่ห้านะครับก็คือ when นะครับก็คือว่าเมื่อไหร่ดีที่เราจะไปเจอลูกค้าพอเรารู้แล้วว่าต้องไป routing ไหน
ต่อมาต้องไปที่ไหนเจอใคร
นะครับต้องไปคุยกับเจอใครคุยเรื่องอะไร
อ่า คุยเรื่องอะไรอ่า
คำแนะนำของเราคือเน้นให้ใส่ตาราง
ใช่ครับเราต้องเริ่มฝึกที่จะวางแผน
นะครับ ใช่ผมว่านักขายที่ขายดีหลายๆคนเนี่ยลองไปดูเขาจะทำการวางแผนดีมากว่าลูกค้าคนนี้เขาพบได้วันทุกๆวันพุธตอนหลังสี่โมงถึงหกโมงเย็นเท่านั้น
อือหือ อ่าก็จะมีตารางเวลาลูกค้า
ใช่ใช่ใช่
คนตัดสินใจเลยว่าอยู่เมื่อไหร่พบได้เมื่อไหร่
ใช่ เคล็ดลับเล็กๆนะครับก็คือว่าใส่เวลาทองของลูกค้าที่ high potential ของคุณลงไปก่อนถ้าหลายคนอาจจะเคยได้เห็น โปรแกรมของ Stephen Covey ที่ชื่อว่า The Seven Habits นะครับ Habit ที่ สาม ที่ชื่อว่า Put First Thing First ก็คือว่าสิ่งสำคัญกว่าใส่ลงไปก่อนในกิจกรรมนั้นนะครับโควีเขาเอาโถมาอันหนึ่งนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เขาใส่ big rock เข้าไปก่อน คือหินก้อนใหญ่ลงไปก่อน แล้วค่อยใส่หินก้อนเล็ก แล้วค่อยใส่กรวด แล้วค่อยใส่น้ำเข้าไปอะไรเงี้ยครับเหมือนกันครับ
อือฮึ
ถ้าเราแยกได้ว่าใครคือ potential customer แล้ว ต้องเอาเวลาของเขาเนี่ยใส่เข้าไปในตารางรายสัปดาห์หรือรายเดือนก่อน
ใช่ครับ
นะครับว่าอาจจะไม่ได้เจอบางคนก็ได้ แต่คนนี้สำคัญต้องไป เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยนักขายที่ขายไม่ดีหรือขายเกือบถึงนะครับไม่ค่อยอยากไปเจอลูกค้า potential เพราะว่ามันยาก
potential อืม
เพราะว่ามีเวลาน้อยพูดจาก็ไม่ดีกับเราอะไรเงี้ย
มันต้องมีความท้าทายมีความอะไรที่แบบเราต้องขุดขุดศักยภาพเรามาหลายอย่างฮะ
ใช่ ใช่ ครับ แต่ว่าคนที่เผชิญแล้วก็กล้า challenge ในการที่จะแบบว่าเอาเวลาของลูกค้า potential เราเนี่ยใส่เป็น big rock ก่อนเนี่ยแล้วก็พยายามเอาตัวเราไปเจอให้ได้
อือฮึ
แล้วก็ prepare ให้ดีเนี่ยครับ โอ้โห แบบว่าการันตีว่ายอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็คือ W เอ่อก็คือตัว H นะครับก็คือว่า how อย่างไรนะครับ พอคุณไปเจอลูกค้าเราจะมี selling skill หรือว่าทักษะการขาย เจ็ด ขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนเข้าพบลูกค้านะครับ
อ่า ใช่ครับ
การสร้างความสัมพันธ์ การตั้งคำถามเพื่อหาความต้องการลูกค้า แล้วก็การให้ข้อมูลสินค้านะครับ จะให้ทางด้านของ emotion ด้วยไม่ใช่แค่ ข้อมูลฟีเจอร์ธรรมดา
อือฮึ
นะครับ แล้วก็การตอบข้อโต้แย้ง
ตอบข้อโต้แย้งอือฮึปิดการขาย
การปิดการขายแล้วก็การประเมินตัวเองว่าการเข้าพบครั้งนี้เราทำได้ work ไม่ work แค่ไหน
อืมทั้งหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่กระบวนการที่จะทำให้เราเกิดยอดขายอ่าไอตัว H นี่แหละคือตัวที่มันจะทำให้เราเกิดยอดขายได้
ใช่ใช่ที่เรามาคุยกันตอนนี้เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยคนก็จะบอกว่าอาจารย์บีโค้ชบอลลี่ช่วยมาสอน
อ่า
selling skill ให้เราหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยให้บริษัทเราหน่อยอยากให้เซลล์เพิ่มยอดขายเนี่ยแต่เรากลับมองว่าในการเพิ่มยอดขายมันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายเราก็เลยว่าเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมาเรียงเป็น
อือฮึ ใช่ใช่ใช่
roadmap หกขั้นตอนนะครับว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเฮ้ยแรงบันดาลใจสำคัญนะเฮ้ยนักขายเนี่ยต้องสามารถจัด
อ่า
routing เป็นนะนักขายจะต้องรู้นะว่าใครคือ high potential customer เอ่อ what ก็คือรู้ประเด็นที่จะเข้าไปคุยกับลูกค้าในแต่ละราย
อ่าประเด็นที่ไปคุย อ่า
ทีนี้ผมเสริมให้คือ customize by customer เซลล์ที่ขายเก่งจะเขาเรียกว่าเหมือนกับตัดเสื้อพอดีตัวครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่ free size แล้วก็ one size fit all คือ
อ่าฮะ
เอาพยายามเอาคือแพ็กเกจเดียว
มีแพ็กเกจเดียวก็เสนออยู่แพ็กเกจนั้นอือฮึ
เออฉันรู้แบบเนี้ยแล้วก็ยัดให้ลูกค้าทุกรายอันนั้นไม่ work นะครับเขาจะศึกษาลูกค้ามาอย่างดี
อือฮึ
แล้วก็รู้ว่าลูกค้าคนเนี้ยมีมีความเชื่อแบบไหน มี mindset แบบไหน
อือฮึ
แล้วก็ติดที่ประเด็นไหน แล้วก็เลือกคุยที่ประเด็นนั้นนะครับ
ครับ
มาที่ when ก็คือสร้างนิสัยในการทำตารางเผชิญลูกค้าที่ potential ก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือลับคม Selling skill ของเขาให้ให้คมอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
ในทั้งทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนะครับอันนี้ก็เป็น roadmap หก ขั้นตอนที่เปลี่ยนจากนักขายมือใหม่หรือจริงๆจะเป็นมือกลางก็ได้ แต่ว่าวันนี้คุณยังไม่สามารถที่จะ achieve เป้าหมายได้ดั่งใจนะครับ
ครับ
ก็ลองเอา หก ขั้นตอนที่เราสองคนเนี่ยแบ่งปัน ลองไปตรวจสอบตัวเองดูไปทบทวนไปพัฒนาดูนะครับ ก็เชื่อมั่นว่าคุณจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วก็สุดท้ายขออวยพรนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในทุกวันของการทำอาชีพนักขายนะครับ แล้วก็มีกำลังใจเต็มร้อยในการพบเจอปัญหาอุปสรรคในทุกๆวัน
อ่าแล้วก็อย่าลืมเป้าหมายของตัวเองนะครับที่เรามาอยู่ในอาชีพนักขายแล้วเราอยากได้อะไรนะครับทำให้เต็มที่นะครับ
ครับ ครับ สู้ๆครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกคลิปที่เป็นความรู้ดีๆจาก BeyondTraining นะครับ ท่านสามารถเข้าไปรับชมวิดีโอตอนอื่น รวมทั้งความรู้อีกมากมายนะครับ ของ BeyondTraining ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท beyond training ดอท in ดอท ที เอช ครับ